ทุ่งดอกลาเวนเดอร์ <laughs> ในสวนข้างบ้าน พี่น้องคะแล้วเบิ่งดูเป็นตาสะออนบ่ จากที่เอามาปลูกกระถางน้อยๆไหมคะกระถางขนาด สี่นิ้ว แต่ว่าจะสามปีแล้วนะคะ เป็นเป็นช่วงที่เขาออกดอกเนาะค่ะ เริ่มออกตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา ตอนนี้ก็ปลายเดือน ยามมื้อเช้านี่อุ้ยอันนี้ช่วงบ่ายด้วยค่ะ ช่วงบ่ายที่กิ่งใบเขียวสดนะคะ แล้วก็ดอกเป็นสีม่วงเข้ม แต่ว่า ถ่ายแบบย้อนแสง พี่น้องคะเราเบิ่งดู ดอกลาเวนเดอร์ หอมหอมเด้อค่ะ ปลูกก็ง่าย ลืมรดน้ำเป็นเดือนก็ไม่เป็นไรพี่น้องค่ะ แต่ว่าที่นี่อากาศเย็นเนาะ แล้วน้ำหมอกลงแรงมึงดูค่ะ ผึ้งมาตอมน้ำหวาน มัดมือพี่น้อง แห่งลมพัดแห่งหอม เฮ้ยแล้วมึงดูค่ะ ที่จริงว่าจะตัด ตัดแต่งต้นไม้ ไม้ประดับ <laughs> ออกจักน้อยยังสีหน้ากะ โอ้ยคือเสียดายเถอะน้องสีนะคะ ว่าสิปลูกผัก จะปลูกผักไว้กิน แต่ก็กินบ่เท่าใดเลยค่ะ <laughs> ดอกไม้มันก็งามเนาะ ตัดสินใจไม่ถูก ดอกลาเวนเดอร์ ปลูกใกล้ๆกุหลาบหิน นี่คาสุล่าโอวาต้า สามปีพี่น้องค่ะ จากกิ่งเล็กๆ เป็นต้นใหญ่ที่นี่นิยมปลูก ปลูกแบบ ให้เขาปล่อยให้เขาต้นโตต้นใหญ่ แห่งใหญ่แห่งงามเลยค่ะ แล้วพออายุมากเขาก็จะออกดอก แต่ว่าอันนี้สามปีแล้วยังไม่ออกดอก ปลูกตั้งแต่กิ่งเล็กๆ แบบเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะ กิ่งมันหัก แล้วก็เอามาชำ ก็ติดนะคะ นี่ปลูกสารพัดผักนี่ค่ะ หลายเดือนนะคะนี่ เอาช่ำเอาเอาปักไว้ลงดินซื่อๆ มันก็บ่ตายได้พี่น้อง ต้นไม้ไม่ได้ตายง่ายๆนะคะ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนลาเวนเดอร์น้ำบ่พี่น้อง ผึ้งนี่ ตอมทั้งวันเลยนะคะ ลมแรงแรงเมื่อเช้าว่าจะมาถ่ายตั้งแต่ตอนเช้า แต่ว่าลมแรงมันถ่ายไม่ได้ แรงมาก ช่วงค่ำก็ ลดความแรงแห้งลงมาแน่นะลม ปลูกต้นเล็กๆ โตเร็วมาก พี่น้องค่ะ เอาใจคน ชอบไม้ดอกไม้ประดับ ดอกลาเวนเดอร์ สวยหอม อยากเรียกผึ้งมาอยู่ในสวนก็ลองปลูกดอกลาเวนเดอร์ดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ รับรอง ให้ดอกดกด้วยไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย ปลูกแล้วก็ปล่อยๆไว้ เขาก็งามเองกอใหญ่มาก คลิปนี้ก็พาชมสวนข้างบ้านดอกลาเวนเดอร์ ในสวนข้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ